โอ้ใช้ได้นะครับ Columbia ความคมเขาหวานเจี๊ยบหายห่วงอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้แชมป์ขายมีดมีมีด Columbia รุ่นใหม่เข้ามาแนะนำครับรุ่นนี้คือรุ่น SA23 นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปครายละเอียดตัวมีดกันนะครับมีด Columbia SA23 รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่และจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างพิเศษด้วยนะครับด้วยที่ตัวใบมีดนะครับจะมีลายกราฟิกลายเลเซอร์อะไรต่างๆตรงนี้มานะครับแหมให้ความสวยงามพรีเมียมมากกว่ารุ่นอื่นนะครับตรงนี้มีการยิงลาย Columbia Jinlang Company นะครับในส่วนของกั่นก็จะเป็นกั่นโอ้โหทองเหลืองครับสวยงามเลยนะครับทั้งบนทั้งท้ายเลยนะครับที่ปิดท้ายก็เป็นทองเหลืองนะครับในส่วนของด้ามครับตัวนี้ไม่ได้เป็นด้ามไม้นะครับตัวนี้เป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับทำเลียนแบบเขาสัตว์นะครับพี่ๆฟังเสียงนะครับ ไม่ใช่ไม้นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับทำเลียนแบบเขาสัตว์นะครับเป็นเขาสัตว์เทียมนะครับให้ความรู้สึกเป็นเหมือนมีดโบราณมีดย้อนยุคนะครับก็สวยงามคลาสสิกดีนะครับแหมจับถือก็ถนัดน่าสะสมน่าใช้งานครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดตัวมีดกันนะครับในส่วนสเปคใบมีดนะครับตัวใบมีดทำจากสแตนเลส 440C นะครับหรือสแตนเลสปลอดสนิมนะครับความยาวใบมีดครับอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับความยาวด้ามครับอยู่ที่ 5 นิ้วครับความยาวตลอดเล่มนะครับจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับในส่วนของสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับแล้วก็ slope บางครับสันตัวนี้จะมีการยกระดับนะครับมาถึงครึ่งนี้แล้วก็มีการยกระดับขึ้นนะครับโอ้สวยงามครับในส่วนของใบครับมีการยิงเลเซอร์ Jinlang Company นะครับ USA Saber นะครับมีการยิงเลเซอร์ลายกราฟิกนะครับโอ้สวยงามครับมีทั้ง 2 ด้านเลยนะครับเนี่ยสวยงามครับรุ่นนี้พรีเมียมจริงเลยนะครับในส่วนของด้ามครับก็เหมือนที่ได้กล่าวไปนะครับเป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับทำเลียนแบบเขาสัตว์นะครับเป็นเขาสัตว์เทียมนะครับกันก็จะเป็นนี่นะครับทองเหลืองนะครับทั้งบนทั้งท้ายเลยนะครับสวยงามจริงเลยนะครับทริคแนะนำเล็กน้อยนะครับหากพี่ๆใช้งานไปแล้วในส่วนของกันมือตรงนี้นะครับและท้ายนะครับหมองไปนะครับแนะนำให้ใช้วีนอนนะครับชุบแล้วกับผ้าแล้วก็ขัดนะครับจะกลับมาให้ความสวยงามสีเงาทองเหมือนเดิมเลยนะครับก็อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของซองนะครับก็จะเป็นซองไนล่อนของ Columbia เลยครับมีการเดินตะเข็บขาวมานะครับสวยงามแข็งแรงนะครับมีการปักนะครับ Jinlang Making นะครับในส่วนด้านในนะครับก็จะมีหนังบุนะครับกันคมมีดนะครับไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับมี2โลล็อกนะครับมีตีนตุ๊กแกแล้วก็เป๊กกระดุมนะครับในส่วนของหูซองก็สามารถร้อยเข็มขัดติดตัวเข้าไร่เข้าสวนพกเข้าแคมป์เดินป่าได้นะครับซองก็แข็งแรงอยู่ทรงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเอามีดใส่ซองกันนะครับเมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับมีดก็จะอยู่ในลักษณะกระชับสวยงามนะครับติดเป๊กกระดุมอะไรเรียบร้อยนะครับไม่ลื่นหลุดเลยนะครับกระชับดีนะครับสามารถพกพาติดตัวเข้าไร่เข้าสวนอะไรต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดรุ่นนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Columbia รุ่น SA23 กันนะครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับลองกันเลย โอ้ใช้ได้นะครับ Columbia ความคมเขาหวานเจี๊ยบหายห่วงอยู่แล้วนะครับ โอ้ อีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีด Columbia รุ่น SA23 รุ่นนี้นะครับ มีดนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ ท่านใดจะไว้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเข้าแคมป์เดินป่า หรือจะเป็นสายสะสมมีด Columbia สายเก็บสะสมมีดแปลกๆ มีดย้อนยุค มีดจากเขาสัตว์อะไรต่างๆ ก็เหมาะนะครับแหมสวยงามนะครับ จะสะสมใช้งานก็ได้ครับ งานครัวงานอาหารงานแคมป์ได้หมดเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับ มีไว้ครบทุกช่องทางครับสนนราคา 390 บาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ